สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาทำไพ่นะคะ ความรัก ปักหลังเดือนมกราคมนะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ใครมีดาวศุกร์ดาวจันทร์อยู่เมษก็สามารถดูได้นะคะ โอเค ขอดูความรักนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะคะ ชาวราศีลัคนาเมษ เป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งกันไป นิ่งสนิทเลย ไม่มีอะไรคืบหน้า ไม่มีอะไร ไปข้างหน้าเลย รักที่หยุดนิ่ง อู้อูพลังงานสองเหรียญค่ะ รักที่หยุดนิ่งสองเหรียญ คิงไม้เท้า The Sun และแปดถ้วย โอเค สถานการณ์นี้นะคะ เป็นคนที่เขาเดินออกไปจากชีวิตคุณ เป็นคนที่คุณโฮเขาไว้ตอนนี้ค่ะ เป็นรักที่ปิดกั้นกันอยู่ค่ะ เป็นที่ ไม่ได้ พบไม่ได้เจอกันเลย มันเงียบไปเลยค่ะ แล้วเป็นรักที่นิ่งสนิทนะคะ แต่ว่า บอกได้เลยนะคะว่าคนคนนั้นของคุณนะ เขามีความคิดแล้วแหละว่าอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจ มันเป็นการวนเวียนวนกลับนะคะ คนคนนี้เขายังมี passion กับคุณอย่างมากเลยนะคะ อีกไม่นานเนี่ย เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ บอกเลยว่า เขามองคุณว่า ความรักความมั่นคงเนี่ยคือคุณ นะคะ ที่ผ่านมาตัวเขาอาจจะ มีปัญหาเรื่องการงานนะคะอาจจะให้อยู่ไกลกันนะต้องเดินต้องออกไปแต่คืออาจจะไม่ใช่การเลิกลาพวกคุณไม่ได้เลิกลากันนะมันเป็นเหมือนการห่างกันนะคะห่างกันออกไปห่างกันไปทำงานหรือว่ามันเป็นการห่าง ใช่แค่ทิ้งระยะห่างเฉยๆนะคะ ไพ่5เหรียญไพ่นี้นะคะเป็นไพ่ตามง้อเลยนะ คือตามพลังงานไพ่นี่ก็คือไพ่ตามง้อเลยนะคะไพ่5เหรียญเพราะคนนี้คุณอาจจะเคยมีปากเสียงกับเขานะคะเป็นคนที่ทิ้งคนที่เทคุณไป เนี่ยค่ะ มันเกิดการตื่นรู้ในใจนะไพ่1เหรียญเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีการมั่นหมายแต่งงานได้นะเพราะว่าไพ่นี้เป็นไพ่ของการมี commitment นะคะมี engagement เขาอยากได้รับโอกาสค่ะหรือคนคนนี้นะคะอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหน้าที่การงานเขากำลังเติบโตแล้วก็อาจจะมีโชคลาภด้วยนะคนคนนี้เป็นเงินก้อนใหญ่เลยนะเขาอยากมาเปย์คุณค่ะเขาอยากมาเป็น เหมือนประมาณว่าอยากพาคุณไป ดื่มกินเลี้ยงไปฉลองพาคุณไปเดทอะนะคะมีโอกาสมากๆเลยนะคะที่คนคนนี้นะคะจะคุกเข่านะคะขอคุณ มั่นหมายถ้ายังไม่เป็นแฟนกันนะสถานะเป็นแค่คนคุยนะเขาจะขอเป็นแฟนนะคะ บอกเลยว่าคนคนนี้เขากับเขารู้สึกเบื่อกับสถานการณ์ในปัจจุบันมากๆเลยนะคะมีการรู้สึกอยากจะย้ายงานอยากจะโยกย้ายอยากจะย้ายที่อยู่หรือ มีความคิดที่ว่าอยากจะ move ออกไปจากที่ที่เขาอยู่ตอนนี้นะคะ โอเคไพ่คู่ขึ้นมานะคุณทั้งคู่เป็นคู่กันนะคะนี่คือคุณก็อาจจะคบกับคนธาตุไฟได้ด้วยนะเป็นคนธาตุไฟด้วยกันหรือว่าเป็นคนธาตุดินนะคะธาตุน้ำมีนิดหน่อยแต่ทีเนี้ย เป็นคู่กันเห็นไหม Queen of Wands กับ King of Wands นะคะ คุณทั้งคู่ทำงานเก่งกันทั้งคู่เลย มีเซนส์นะ สื่อจิตสัมผัสถึงกันได้นะคะ แล้วก็การงานมั่นคงนะ ตอนนี้กำลังจะมีสำเร็จมีชื่อเสียงดีนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ บอกเลยนะว่าอุปสรรคที่ผ่านมาเรื่องการงานนะคะ พวกคุณจะสามารถเอาชนะกันไปได้ค่ะ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนนะ คุณทั้งคู่เนี่ยจับมือฟันฝ่ากันจนผ่านไปได้นะคะ ก่อนหน้านี้นะ หากในความสัมพันธ์นะคะ ใครที่เคยนะ มีตัวเลือกมีทางเลือกนะคะ หรือว่า มีแฟนแต่ทำตัวโสดนะ ตอนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไพ่ Justice ออกมานะคะ ต่อจากไพ่7ถ้วยนะ ความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้วค่ะ มันจะจบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะไม่มีตัวเลือกไม่มีทางเลือกอีก เพราะว่าคั่นด้วย1ดาบและ Justice นะคะ คนคนนี้นะคะ หากเคยทำให้คุณเสียใจด้วยเรื่องพฤติกรรมอะไรต่างๆ จากนี้ไปนะคะ จะ ไม่มีแล้วนะ ไม่มีเลยนะคะ พฤติกรรมที่เคยทำให้คุณ ทุกข์เครียดหรือว่า ทำให้คุณปวดหัวนะคะ พลังงานของชาวลัคนาราศีเมษดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยดีกว่าว่าพลังงานความรักนะคะ ครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ครึ่งเดือนมกรานี้ ชาวราศีเมษนะคะ จะ พบ เจอกับสถานการณ์อะไรให้ไพ่ Angel บอกหน่อยนะ Unrequited Love ค่ะ รักที่เคยไม่สมหวัง รักที่ไม่มีแรงดึงดูดทำให้ไปต่อกันได้ พวกคุณจะได้กลับมาคุยกัน มาเปิดใจคุยกันสนทนาจากใจถึงใจค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณพูดคุยถึงความรู้สึกของคุณนะ ต่อกันอย่างจริงใจ ค่ะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ This is safe for you to love ค่ะ รักนี้นะคะ เป็นรักที่ปลอดภัยนะคะ ขอให้คุณเปิดใจนะคะ แล้วก็ลอง พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงสิ่งที่ เคยเก็บซ่อนอยู่หรือว่าสิ่งอะไรที่ค้างคาอยู่ในใจนะคะ Attraction ค่ะ การท่องเที่ยวนะคะ บอกเลยนะว่าให้ดึงดูดรัก ที่โรแมนติกนะ คุณกับเขาจะได้ไปเที่ยวกันนะคะ แล้วก็ไพ่บอกให้คุณใช้เวลานี้ให้เต็มที่เลย นี่ค่ะ Worth Waiting for ไพ่ใบนี้นะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยค่ะ เวลาอันศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังทำงานในความสัมพันธ์ของคุณ และไพ่ใต้สำรับ Past Life Relationship ค่ะ คุณและเขานะคะ เป็นคู่รักในอดีตชาตินะคะ ได้วนเวียนกลับมาพบกัน เป็นคนรักเก่าของคุณ เป็นคนที่คุณเคยพบเคยเจอกันมาก่อนแล้วนะคะไพ่เรานั้นเห็นไหมฮันนีมูนคุณเตรียมตัวได้เลยนะคะ คนคนนี้นะคะ เขาอยากพาคุณไปเฉลิมฉลอง อยากพาไปเที่ยวนะคะ เหมือนมีการที่จะเตรียมตัวทำเซอร์ไพรส์คุณด้วยนะ ดีมากๆเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ ครึ่งเดือนหลังนี้มกราก็ชาวราศีเมษ เป็นไพ่ที่ เหมือนอาจจะต้นร้ายหน่อยแต่ปลายดีเนาะโอเคค่ะยังไงถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะเรารับคำทำนายภายใน1ชั่วโมงเนาะแล้วก็ สามารถเลือกได้ว่าเราจะดูแบบไหนนะคะเป็นสถานการณ์ความรักเป็น full option หรือว่าดูดวงแบบเจาะจงนะคะ แล้วก็ขอแนะนำนะคะกำไล599เนาะส่งฟรีทั่วประเทศนะคะกำไลหินคริสตัล rose quartz นะคะ สมความปรารถนาแล้วก็รักงานเงินนะคะ สมหวังเนาะโอเคขอบคุณมากๆนะคะชาวลัคนาราศีเมษเดี๋ยวยังไงมาพบเจอกันคลิปหน้าค่ะ